บ้านภาษา The White House รับสอนทั้งภาษาไทย อังกฤษ ฝรั่งเศส จีน ญี่ปุ่น โดยทีมงานมืออาชีพ จากสถาบันชั้นนำ อาทิ จุฬา ธรรมศาสตร์ และยังต่อยอดเพิ่มพูนความรู้ให้กับผู้เรียนด้วยวิชาวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และสังคมศึกษา สอนสดทั้งรายเดี่ยวและกลุ่ม ด้วยสื่อการเรียนที่ได้มาตรฐาน ห้องเรียนกว้างขวาง รองรับนักเรียนได้มากถึง 30 คน นอกจากนี้ยังได้เตรียมความพร้อมเพื่อเข้าสู่ประชาคมอาเซียนด้วย บ้านภาษา The White House บนถนนมุขมนตรี ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา โทร 044 252 588 และ 094 663 6991
หากใครที่กำลังมองหาที่พักแสนสบาย และอาหารที่สุดแสนจะอร่อย เราขอแนะนำสายันริมน้ำแอนรีสอร์ทตอบโจทย์ทุกความต้องการของคุณ สายันรีสอร์ทห้องพักที่มีให้คุณเลือกหลากหลาย ทั้งเตียงเดี่ยวและเตียงคู่ กับสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันหรูหรากว้างขวาง ในราคาที่แสนจะประหยัดพร้อมอาหารเช้า สายันริมน้ำ ดื่มด่ำบรรยากาศและรสชาติอาหารที่ลงตัว กับเมนูแนะนำปลาช่อนสายัน ต้มยำปลาทับทิม ปูเนื้อผัดผงกะหรี่ ปลากระพงทอดน้ำปลา ขาหมูทอดกรอบ ที่พร้อมบริการทุกวันตั้งแต่เวลา 11 น.ถึง 22 น.สายันริมน้ำแอนรีสอร์ทอยู่บนถนนเซนต์เมรี่ เลยไฟแดงก่อนถึงโรงเรียนสุรานารี 2 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 094 468 5515 และ 081 790 0824
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ CTH Report ค่ะ ประจำวันพฤหัสบดีที่ 11 กันยายน ปี 2557 อยู่กับดิฉัน ดารัตน์เตียงเพิงรังค่ะ ต้องต้อนรับด้วยนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังรับชมผ่านทาง CTH ช่อง 10 และอีกหนึ่งช่องทางในการติดตามรับชมค่ะ ทางเว็บไซต์ www.cthkorat.tv ค่ะสำหรับประเด็นข่าวแรกของเราวันนี้นะคะ จะไปติดตามมาที่เรื่องราวของการย้ายศูนย์นะคะในการจดทะเบียนแรงงานต่างด้าวแบบ One Stop Service ค่ะ ซึ่งจะย้ายนะคะจากสนามกีฬาค่ายสุรนารี ไปยังโรงพยาบาลเทพรัตน์นั่นเองค่ะ เหตุก็เพราะว่าเหลือแรงงานต่างด้าวจำนวนน้อยนะคะ แล้วก็ล่าสุดณขณะนี้ค่ะ มีแรงงานต่างด้าวมาขึ้นทะเบียนแล้วนะคะกว่า 12,000 คน และเยอะที่สุดนะคะก็คือเป็นสัญชาติกัมพูชาถึง 9,000 คนค่ะ ทางด้านของนายอิทธิคงวีรวัฒน์นะคะจัดหางานจังหวัดนครราชสีมา เปิดเผยถึงการดำเนินการในการขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวของศูนย์บริการจดทะเบียนแรงงานต่างด้าวแบบเบ็ดเสร็จ หรือ One Stop Service ตามนโยบายของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ เพื่อเป็นการจดทะเบียนแรงงานต่างด้าวในสัญชาติเมียนมา ลาว กัมพูชาที่ผิดกฎหมาย ที่บริเวณของอาคารสนามกีฬาค่ายสุรนารี หน้าประตูทางเข้าค่ายสุรนารี กองทัพภาคที่ 2 อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาล่าสุดค่ะมียอดรวมของแรงงานทั้ง 3 สัญชาติ มาขึ้นทะเบียนสะสมตั้งแต่วันที่ 4 สิงหาคมจนถึงณขณะนี้รวมทั้งสิ้น 13,071 คน เป็นแรงงาน 12,404 คน แยกเป็นสัญชาติเมียนมา 1,446 คน ลาว 1,792 คน กัมพูชา 9,166 คน สำหรับผู้ติดตาม 667 คน แยกเป็นสัญชาติเมียนมา 34 คน ลาว 88 คน กัมพูชา 545 คน สำหรับการดำเนินการของศูนย์บริการยอมรับนะคะว่าช่วงแรกก็มีปัญหาเรื่องของความล่าช้า จึงทำให้ต้องมีการขยายเวลาในการขึ้นทะเบียนจาก 1 เดือนออกไปอย่างไม่มีกำหนด โดยสาเหตุส่วนใหญ่ก็มาจากนายจ้างไม่พร้อมเรื่องของเอกสาร เช่นบางรายไม่มีทะเบียนบ้านอยู่ในพื้นที่ แต่มารับทำงานในเขตของพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา หรือว่าเอกสารของแรงงานไม่พร้อม จึงไม่ได้มาตามนัดหมาย ประกอบกับการมีแรงงานที่เกินกว่าที่มีการยื่นความจำนงไว้ด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะขณะนี้ก็ยังมีการดำเนินการใกล้แล้วเสร็จแล้ว แล้วก็มีแรงงานต่างด้าวที่น้อยลงแล้ว ทางด้านของสำนักงานจัดหางานจังหวัดนครราชสีมา จึงมีการเสนอถึงทางด้านของจังหวัดนครราชสีมา ขอย้ายศูนย์บริการดังกล่าวจากสนามกีฬากลางค่ายสุรนารี ไปที่โรงพยาบาลเทพรัตน์นะคะอยู่ที่ตำบลโคกรวดอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาแทน ทางนี้ก็เพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่ายของทางภาครัฐเนื่องจากทางด้านของศูนย์บริการดังกล่าวต้องใช้เจ้าหน้าที่มากถึง 200 คน โดยศูนย์บริการใหม่จะเปิดให้บริการสัปดาห์ละ 2 วัน โดยจะเป็นให้นายจ้างมายื่นความจำนงไว้ก่อน ทางด้านของสำนักงานจัดหางานจังหวัดนครราชสีมา จะมีการรวบรวมจำนวนของแรงงานต่างด้าว แล้วก็มีการนัดหมายให้มารับบริการพร้อมกันทีเดียว ซึ่งจะมีกำหนดการย้ายนะคะของศูนย์บริการในวันที่ 30 กันยายนนี้ค่ะ ซึ่งก็คาดว่าอีก 1 เดือนน่าจะมีการดำเนินการในการขึ้นทะเบียนแล้วเสร็จสมบูรณ์
เนี่ยเราจะตอนนี้เปิด ไปจนถึง 30 กันยา เราก็จะมีการเปลี่ยนสถานที่เนื่องจากว่าจำนวน แรงงานต่างด้าวที่มาขึ้นทะเบียน จะน้อยลงเหลือแต่กลุ่มที่ไม่ได้มาแจ้ง ล่วงหน้าก่อนแล้ว ก็มีคงไม่มาก เราคาดการไว้ว่าน่าจะไม่เกิน 2-3 พันคน ซึ่ง ในการดำเนินการศูนย์เนี่ยมันไม่คุ้มค่าหรือว่ามัน ค่าใช้จ่ายในการดำเนินการเนี่ย สูงเพราะว่าศูนย์ในการตั้งเนี่ยใช้เจ้าหน้าที่ถึง200คนนะครับต่อวัน เราก็เลย ลดภารกิจแต่อย่างไรก็ตามก็ยังเป็นศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จคือมีเข้ามาสามารถดำเนินการเสร็จสิ้นภายในวันเดียวนะครับมีหน่วยงานร่วมอยู่ด้วยเป็นเพียงแต่ว่าเราจะลดขนาดลงแล้วก็ย้ายไปอยู่ในเบื้องต้นนี่ตกลงว่าจะย้ายไปที่โรงพยาบาล
อย่างไรก็ตามค่ะภายหลังจากที่มีการดำเนินการแล้วเสร็จทางด้านของสำนักงานจัดหางานจังหวัดนครราชสีมา ก็จะดำเนินการเรื่องทั้งหมดค่ะไปยังกระทรวงแรงงาน เพื่อดำเนินการต่อไปและจะมีการจัดที่อยู่ให้กับแรงงานเหล่านี้ให้อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง หากเป็นไปได้จะมีการตั้งหมู่บ้านแรงงานต่างด้าวเพื่อง่ายต่อการดูแล และก็รวมไปถึงปัญหาอาชญากรรมหรือว่าโรคระบาดต่างๆ ซึ่งก็ต้องมีการหารือกันอีกต่อไปอีกครั้งค่ะ ไปติดตามกันที่ทางด้านของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมานะคะล่าสุดเขามีการประชุมคณะกรรมการเรื่องของการจัดแผนศาสนาจังหวัดนะคะซึ่งเป็นการบูรณาการร่วมกัน เป็นการน้อมนำนะคะเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะมาผนวกเข้าใช้เรื่องงานทางด้านของศาสนารายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปติดตามได้จากรายงานนี้กันค่ะ กรมศาสนากระทรวงวัฒนธรรม มีภารกิจเกี่ยวกับการดำเนินงานของรัฐในด้านศาสนา รวมทั้งดำเนินการเพื่อให้คนไทยนำหลักธรรมของศาสนา และหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการพัฒนาคุณภาพชีวิต ให้เป็นคนดีมีคุณภาพ ซึ่งกรมการศาสนามียุทธศาสตร์ในการขับเคลื่อนการดำเนินงานในปีงบประมาณ 2558 ประกอบไปด้วย 1. การรักษาสืบทอดสถาบันหลักของประเทศ ให้ประชาชนเกิดความภาคภูมิใจ ความรัก และความหวงแหน 2. ส่งเสริมสืบสานปลูกฝังจิตวิญญาณ ให้เกิดเป็นความเลื่อมใสศรัทธา ในสถาบันศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์ 3. การบูรณาการการทำงานเครือข่าย เพื่อเป็นการขับเคลื่อนหลักธรรมทางศาสนาสู่ประชาชน 4. การน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเป็นการบูรณาการด้านศาสนา ล่าสุดในส่วนของจังหวัดนครราชสีมา สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมา โดยนายสมพงษ์วิริยะจารุ วัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมา ได้จัดให้มีการประชุม การจัดทำแผนศาสนาจังหวัด ประจำปีงบประมาณ 2558 โดยมีนายพานุแย้มศรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธาน เพื่อเป็นการเตรียมในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ และการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง บูรณาการงานด้านศาสนา โดยมีคณะทำงานจากการทำแผนศาสนาจังหวัดนครราชสีมา จากหลายหน่วยงาน และองค์กรเครือข่ายทางศาสนา รวมถึงนักวิชาการวัฒนธรรม ในพื้นที่อำเภอทั้ง 32 อำเภอ รวมทั้งผู้นำทางด้านศาสนาพุทธ คริสต์ อิสลาม และศาสนาซิกข์ รวมทั้งศาสนิกชนของศาสนาต่างๆ เข้าร่วมการจัดทำแผนศาสนาจังหวัดแบบบูรณาการ โดยมีกระบวนการในการทำงานที่ต่อเนื่อง ลดปัญหาการซ้ำซ้อน และการเกิดการเกื้อหนุนการทำงานร่วมกัน ยึดพื้นที่ในการตั้งตัวประชาชนเป็นศูนย์กลาง การดำเนินงานให้ตอบสนองต่อปัญหาและความต้องการของประชาชนในพื้นที่อย่างแท้จริง ยึดหลักการพึ่งตนเอง สอดคล้องกับวิถีชีวิตวัฒนธรรม และสภาพแวดล้อมในหมู่บ้าน ชุมชน และท้องถิ่น รวมทั้งเป็นการใช้เครื่องมือในการขับเคลื่อนโครงการ มิติศาสนาอย่างเป็นรูปธรรม ให้บรรลุวัตถุประสงค์ และก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนและประเทศชาติ ไพฑูรย์ คาบพิมายถ่ายภาพ ดารัตน์เตียงพลกรัง ทีมข่าว CTH นครราชสีมารายงาน ค่ะแล้วก็ไปติดตามกันที่เรื่องของสถานการณ์น้ำกันต่อนะคะเราจะไปติดตามกันที่ในเขตของอำเภอพิมายค่ะล่าสุดวันนี้นะคะลำน้ำมูลมีการไหลทะลักนะคะไปที่บ้านเรือนของประชาชนทำให้บ้านเรือนของประชาชนนะคะจมหายไปกับสายน้ำค่ะหลังจากที่ปริมาณน้ำนะคะในเขื่อนพิมายเพิ่มสูงขึ้นค่ะ ทางด้านของเจ้าหน้าที่หัวหน้าจัดสรรน้ำโครงการศูนย์ส่งน้ำและบำรุงรักษาทุ่งสำริดอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาได้ทำการเปิดประตูเขื่อนปากคลองฝั่งทางด้านของทิศตะวันออกทั้งหมด 6 บานความสูงพ้นน้ำเพื่อเป็นการเร่งระบายน้ำที่ไหลเข้ามาสะสมอยู่ภายในเขื่อนพิมายกว่าวันละ 8,563,963 ลูกบาศก์เมตรทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการระบายน้ำลงสู่ลำน้ำมูลทั้งยังเป็นการเปิดประตูเขื่อนทางด้านของปากคลองสายใหญ่ที่ทางด้านของทิศใต้จำนวน 2 บานสูง 2 เมตรโดยเป็นการระบายน้ำออกนะคะเฉลี่ยอยู่ที่วันละ 1,655,424 ลูกบาศก์เมตรลงสู่คลองน้ำชลประทานซึ่งมีระยะทางยาวกว่า 25 กิโลเมตรทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการส่งน้ำให้กับเกษตรกรปลูกข้าวนาปีในตำบลต่างๆที่อยู่ท้ายเขื่อนทั้งนี้นะคะอย่างไรก็ตามปริมาณน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนั้นส่งผลทำให้ปริมาณน้ำมีการไหลเข้ามาสะสมที่เหนือเขื่อนพิมายมีปริมาณน้ำเหนือเขื่อนพิมายนะคะกว่า 152.04 ล้านลูกบาศก์เมตรเพิ่มสูงขึ้นจากเมื่อวานอยู่ที่ 0.02 เมตรจึงทำให้ทางด้านของเจ้าหน้าที่จัดสรรน้ำโครงการศูนย์น้ำบำรุงรักษาทุ่งสำริดเขื่อนพิมายจำเป็นต้องมีการเปิดประตูเขื่อนทั้งหมดค่ะเพื่อเป็นการระบายน้ำออกเนื่องจากเกรงว่าปริมาณน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนั้นจะไหลเข้าท่วมแหล่งโบราณคดีอุทยานปราสาทหินพิมายและก็รวมไปถึงพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพิมายและก็รวมไปถึงบ้านเรือนของประชาชนที่อยู่ในเขตของเทศบาลตำบลพิมายด้วยค่ะ ทั้งนี้นะคะปริมาณน้ำที่ลำน้ำมูลที่มีการไหลเชี่ยวได้มีการไหลกัดเซาะบ้านของนายกิติภูมิสุวรรณกุลอายุ 52 ปี ซึ่งเป็นหัวหน้าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลชีวาน ซึ่งมีบ้านอยู่ติดกับลำน้ำมูล ได้ถูกปริมาณน้ำจากลำน้ำมูลไหลกัดเซาะที่บริเวณห้องครัวของบ้านค่ะ พังจมไปกับลำน้ำมูลก็ได้รับความเสียหายเนื่องจากบริเวณดังกล่าวมีน้ำไหลเชี่ยวกราด อย่างไรก็ตามนะคะ ทางด้านของเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ในเขตของอำเภอพิมาย จะได้มีการเร่งลงพื้นที่เพื่อสำรวจความเสียหาย เตรียมให้ประชาชนค่ะติดตามข่าวสารสถานการณ์น้ำกับทางด้านของอำเภอ และก็ในพื้นที่อย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อม เรื่องของการรับมือกับสภาพน้ำด้วยค่ะ พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามชมข่าวกันต่อค่ะ
แม็กแอนไทโคราช ศูนย์รวมล้อแม็กและยางคุณภาพที่ได้มาตรฐาน และยังเป็นตัวแทนจำหน่ายแม็กเอ็นไกแต่เพียงผู้เดียว นอกจากนี้แม็กแอนไทโคราชยังเป็นศูนย์จำหน่ายยางโยโกฮาม่าที่ใหญ่ที่สุดในเมืองโคราชอีกด้วยแม็กแอนไทโคราชให้บริการซ่อมช่วงล่าง เบรกโช้คอัพ ด้วยทีมงานช่างมืออาชีพ พร้อมด้วยเครื่องมือที่ทันสมัย สถานที่กว้างขวาง สะดวกสบาย มีห้องรับรองไว้บริการลูกค้า แม็กแอนไทโคราช อยู่บนถนนมิตรภาพ เลยบขสใหม่ ตรงข้ามตลาดสุรนคร อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา โทรศัพท์ 044 295 678 แม็กแอนไทโคราช ชื่อนี้ที่คุณวางใจได้
บริษัทวีรพลโอเอจำกัด ศูนย์จำหน่ายซ่อมและให้เช่าเครื่องถ่ายเอกสารที่ได้มาตรฐานที่สุดในเมืองโคราช เครื่องถ่ายเอกสารทั้งสีและขาวดำ A0 ถึง A4 เครื่อง Copy Print เครื่องใช้สำนักงานทุกชนิด รับเข้าเล่มรายงานครบวงจร และอื่นๆ อีกมากมาย จำหน่ายตู้เติมเงินออนไลน์ บริษัทวิรพลโอเอจำกัด บริการด้วยความรวดเร็ว ทั้งในและนอกพื้นที่ ด้วยทีมช่างมืออาชีพ มีประสบการณ์และมีการอบรมโดยตรงจากบริษัทแม่ นอกจากนี้ท่านใดสนใจเปิดธุรกิจเครื่องถ่ายเอกสาร หรือโรงพิมพ์ขนาดเล็ก ยินดีให้คำปรึกษา บริษัทวิรพลโอเอจำกัด บนถนนสุรนารี ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา โทรศัพท์ 044-248-961-3 และ 081-917-1040 นึกถึงเครื่องถ่ายเอกสาร ต้องนึกถึงวีรพลโอเอ
ชาบ วินดี้บุฟเฟ่ชาบูจัดเต็ม เพียงท่านละ 179 บาท การันตีความอร่อยด้วยวัตถุดิบที่มีคุณภาพ น้ำซุปที่แสนจะกลมกล่อม ผสมผสานกับผักนานาชนิด ปรุงแต่งสีสันในหม้อ ด้วยเนื้อหมูสไลด์บางๆ จากเบทาโก กุ้ง ปลาหมึก เนื้อปลาสดๆ หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ตัวโตๆที่พร้อมเสิร์ฟในจานใบใหญ่ และความอิ่มที่เสิร์ฟแบบไม่อั้น พร้อมไอศครีมหลากหลายรสชาติ ชาบูวินดี้เพียงท่านละ 179 บาท บนถนนสืบสิริ ใกล้สามแยกชลประทาน โทรศัพท์ 044 354 564 และ 085 209 8887
อิ่มในบรรยากาศหลากหลายกับการบริการ โรงแรมสิริโฮเทล ให้บริการห้องพักในราคาสุดพิเศษ เตียงเดี่ยวสำหรับ2ท่าน และห้องพักแบบครอบครัวสำหรับ4ท่าน พร้อมอาหารเช้า และสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน อิ่มอร่อยกับรสชาติอาหารที่หลากหลาย ในห้องอาหารระดับภัตตาคาร โรงแรมสิริโฮเทลยังเปิดให้บริการห้องคาราโอเกะด้วยระบบแสง สี เสียงที่ทันสมัยพร้อมการบริการทุกระดับประทับใจ โรงแรมสิริโฮเทล ตั้งอยู่บนถนนโพกลาง ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา โทร 044-241-556 และ 044-242-831 พักกายสบาย อิ่มใจในบรรยากาศ อย่าลืมแวะมาหาเรานะคะ โรงแรมสิริโฮเทล
สุมัทธาคลินิก เราภูมิใจที่ได้ดูแลคุณ กับการให้บริการความงามครบวงจร ร้อยไหม PDO เพียงเส้นละ 300 บาท ทรีทเมนต์หน้าใสเริ่มต้นเพียง 250 บาท คอร์สกำจัดขนรักแร้ 8 ครั้ง 5,000 บาท IPL หน้าใส 10 ครั้ง 9,000 บาท โบท็อกซ์หน้าเรียวเล็ก เริ่มต้น 5,500 บาท รักษาสิวฉายแสง ฆ่าเชื้อสิว 8 ครั้ง เพียง 4,900 บาท และความพิเศษอีกมากมาย สุมัทธาคลินิก หน้าทางเข้าโรงแรมรายาแกรนด์ ถนนสืบสิริ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา โทร 044-353-553 และ 080-466-1919
บรรยากาศร่มรื่น อาหารถูกใจ ที่ครัววนิดา สวนอาหารที่ทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นเป็นกันเอง กับอาหารที่มีให้เลือกหลากหลายเมนู พร้อมสัมผัสกับอากาศที่แสนจะสบาย มุมส่วนตัวแวดล้อมไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่ เสียงเพลงคลอเบาๆ ฟังสบายๆ ที่จอดรถกว้างขวาง ครัววนิดา ใกล้ตลาดไนท์วัดบูรถนนกุดัน อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา เปิดให้บริการตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืน อันดับหนึ่งในใจเด็กเตรียมแอดมิชชั่น เน้นเตรียมสอบเข้ามหาวิทยาลัย โดยติวเตอร์ระดับประเทศ ดีกรีเกียรตินิยมด้านการสอนจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย BY Academy ครบทุกเนื้อหาทุกวิชา เข้มด้วยเทคนิคโดยติวเตอร์ชั้นนำ ชัวร์ผลลัพธ์การเรียน 100% กับสื่อการเรียนการสอนที่ทันสมัย ห้องเรียนกว้างขวาง BY Academy กับความภูมิใจในผลงาน ศิษย์สอบติดมหาวิทยาลัยรัฐชั้นนำ 8 อันดับแรกของประเทศ ยกรุ่น 5 ปีซ้อน จำเร็ว เข้าใจง่าย ใช้ได้จริง สนุก อบอุ่น เป็นกันเอง สอบไม่ติด ยินดีคืนเงิน 100% BY Academy อยู่ซอยตรงข้ามน้ำตกห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์ฝั่งซ้ายมือ โทรศัพท์ 085 610 0990 ควบคุมคุณภาพโดย อาจารย์เจป้อ อักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
คิงบูติกสถานที่ตัดสูทมาตรฐานให้บริการตัดสูททุกชนิด
สูทตามสั่งตามแบบสูทสปอร์ตซาฟารีสูทชุดปกติขาว สูทผ้าไหม ชุดยูนิฟอร์ม พร้อมโลโก้ เครื่องแบบข้าราชการ ทั้งคุณสุภาพบุรุษและคุณสุภาพสตรี ด้วยผ้าคุณภาพที่มีให้เลือกมากมาย
นอกจากนี้ King Boutique ยังให้บริการตัดสูทนิสิตนักศึกษา สูทผู้บริหาร และจำหน่ายสูทสำเร็จรูป บริการวัดตัวทั่วราชอาณาจักร
เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา บริหารงานโดยคุณกิติศักดิ์ธีรพัฒน์พลเดช
คิงบูติกเยื้องโรงพยาบาลค่ายก่อนถึงไฟแดงประมาณ 100 เมตร โทร 044 275 081 081 999 2401 และ 081 265 6430
โรงพยาบาลสัตว์บ้านหมอต้น บ้านของคนรักสัตว์ เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา กับการให้บริการที่ครบวงจร ทั้งการตรวจรักษาสัตว์ทั่วไป ผ่าตัด ตรวจเลือด เอ็กซเรย์ อัลตราซาวด์ บริการอาบน้ำ ตัดขน ด้วยทีมช่างมืออาชีพ โรงพยาบาลสัตว์บ้านหมอต้น ยังให้บริการรับฝากเลี้ยง ทั้งห้องแอร์ และห้องพักธรรมชาติ จำหน่ายอาหารและอุปกรณ์สำหรับสัตว์เลี้ยงทุกชนิด นอกจากนี้ยังมีบริการนอกสถานที่เพื่อให้ความสะดวกกับลูกค้ามากยิ่งขึ้นอีกด้วย โรงพยาบาลสัตว์บ้านหมอต้น เข้าทางตลาดไนท์บ้านเกาะ เลี้ยวลงตรงร้านลุงปั่นปลาเผา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ โทรศัพท์ 044-341-252 โรงพยาบาลสัตว์บ้านหมอต้น บ้านของคนรักสัตว์
ทำไมต้อง iSmile Dental Clinic ด้วยเหตุผลดีๆ ที่คุณสัมผัสได้ที่คลินิกทันตกรรม iSmile กับการบริการด้วยหัวใจ อุปกรณ์เครื่องมือที่ทันสมัย สถานที่สะอาด สะดวก สบาย มั่นใจกับทันตแพทย์ที่มีประสบการณ์ พร้อมให้คำแนะนำ คำปรึกษา แผนการรักษาฟรี เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา วันเสาร์วันอาทิตย์ เวลา 9 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา คลินิกทันตกรรมไอซ์ไมล์อยู่บนถนนสุรนารายณ์ตำบลบ้านเกาะ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ตรงข้ามหมู่บ้านโฮมการ์เด้นวิว สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 044-928-830 และ 093-513-3365
กลับมาติดตามข่าวกันต่อนะคะกับ CTH Report ค่ะช่วงนี้นะคะไปติดตามกันที่เรื่องราวของผู้ประกอบการนะคะ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ค่ะวันนี้ทางด้านของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมามีการจัดกิจกรรมขึ้นนะคะซึ่งร่วมมือกันกับสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและก็ขนาดย่อมจัดโครงการนะคะในการยกระดับผู้ประกอบการเพื่อเป็นการสร้างโอกาสทางการตลาดหรือว่า OTOP Go Online ค่ะ วันนี้ค่ะ 11 กันยายน ปี 2557 นะคะ ที่ห้องอบรมคอมพิวเตอร์ชั้น 3 สำนักคอมพิวเตอร์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ร่วมกับสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสว จัดให้มีการอบรมการสร้างเว็บไซต์และการใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กเพื่อเป็นการสร้างโอกาสทางการตลาดหรือว่า OTOP Go Online ภายใต้โครงการนะคะการยกระดับผู้ประกอบการ 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์แบบการบูรณาการค่ะโดยเป็นการจัดให้มีการอบรมให้ความรู้เรื่องของการใช้สื่อออนไลน์และก็โซเชียลเน็ตเวิร์กในการสร้างโอกาสทางการตลาดซึ่งเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดผ่านสื่อสารนะคะรูปแบบหนึ่งสามารถติดต่อสื่อสารไปยังกลุ่มเป้าหมายได้โดยเป็นการใช้หลักการทางด้านของการโฆษณาการประชาสัมพันธ์การขายและอื่นๆผ่านผู้ให้บริการทางด้านของสื่อออนไลน์หรือว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆส่งไปยังผู้บริการที่มีอยู่ทั่วโลกด้วยกันค่ะซึ่งถือว่าเป็นการสื่อสารที่มีความสะดวกรวดเร็วและกำลังเป็นที่นิยมโดยมุ่งเน้นให้เกิดการพัฒนากับผู้ประกอบการและการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่มีการเพิ่มโอกาสทางการตลาดเพิ่มประสิทธิภาพทางด้านกลไก ปัจจัยการสนับสนุนทางด้านของการส่งเสริมทางด้านของงาน OTOP ค่ะ ซึ่งภายในงานนี้นะคะนอกจากจะมีการจัดการอบรมให้กับผู้ประกอบการแล้ว ยังจัดให้มีการออกร้านการแสดงสินค้า การจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนค่ะที่บริเวณชั้น 1 อาคาร 27 เพื่อเป็นการส่งเสริมการขายเพิ่มช่องทางในการประชาสัมพันธ์ของสินค้า ให้รู้จักอย่างแพร่หลายมากยิ่งขึ้นด้วยการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะเป็นการบริการวิชาการของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา แก่ผู้ประกอบการ 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการเสริมสร้างโอกาสทางการตลาด ให้กับผู้ประกอบการ OTOP เป็นการพัฒนาศักยภาพของผู้ประกอบการ OTOP ให้ใช้เอกลักษณ์ของท้องถิ่นมาสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์ ในการบริการหรือว่ารวมไปถึงการสร้างจิตสำนึก ให้ความเป็นผู้ประกอบการค่ะ บนพื้นฐานองค์ความรู้และการคำนึงถึงความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมทางนี้ก็เพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพกลไกนะคะ และก็รวมไปถึงปัจจัยสนับสนุนค่ะ การดำเนินงานในการส่งเสริมผลิตภัณฑ์ OTOP ของกลุ่มผู้ประกอบการ 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ให้มีความยั่งยืนต่อไปด้วยค่ะ มาปิดท้ายกันอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นกิจกรรมที่สร้างสรรค์ค่ะ เป็นกิจกรรมรับน้องนะคะ ไปจัดขึ้นที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาค่ะ มีการจัดกิจกรรมนะคะ รับน้องสร้างสรรค์ สานสัมพันธ์น้องพี่ปี 2557 ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการสร้างความรักความสามัคคี และก็สร้างความภาคภูมิใจต่อสถาบันของตนเองด้วยค่ะ วันนี้ค่ะ 11 กันยายน ปี 2557 นะคะ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา มีการจัดกิจกรรมต้อนรับนักศึกษาใหม่ สัมพันธ์น้องพี่ 91 ปี ช่อราชพฤกษ์ ประจำปีการศึกษา 2557 โดยให้นักศึกษาชั้นปีที่ 1 และชั้นปีที่ 3 เข้าใหม่ ร่วมกิจกรรมในการต้อนรับน้องใหม่ของแต่ละคณะ ก็ประกอบไปด้วยคณะครุศาสตร์ค่ะ คณะมนุษยศาสตร์ และก็สังคมศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คณะวิทยาการจัดการ คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม และคณะสาธารณสุขศาสตร์นะคะ หลังจากเสร็จสิ้นกิจกรรมของทางคณะแล้วค่ะ นักศึกษาจะพร้อมกันนะคะ เพื่อประกอบพิธีบายศรีสู่ขวัญ ณ บริเวณสนามฟุตบอล โดยมีทางด้านของรองศาสตราจารย์เทือนทองแก้วนะคะ รักษาราชการแทนอธิการบดี เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยผู้บริหารและคณาจารย์ร่วมกันต้อนรับนักศึกษาใหม่ โดยการบายศรีสู่ขวัญในปีนี้นะคะ ได้รับเกียรติจากศิลปินแห่งชาติ คุณกำปั่นนิธิวรไพบูลย์หรือว่ากำปั่นบ้านแท่นค่ะ ท่านเองเป็นศิลปินแห่งชาตินะคะ ซึ่งก็รับหน้าที่เป็นหมอขวัญในวันนี้ด้วย ซึ่งพิธีในการบายศรีสู่ขวัญของนักศึกษาใหม่นะคะ เป็นการผูกข้อมือรับขวัญให้กับนักศึกษาอันเป็นการต้อนรับตามรูปแบบของวัฒนธรรมท้องถิ่นของอีสาน เป็นการส่งเสริมประเพณีและความเป็นสิริมงคลให้กับนักศึกษา อันเป็นกิจกรรมที่สร้างสรรค์นะคะ มีความอบอุ่นและก็ประทับใจ ปราศจากความรุนแรงควรค่าแก่การทำรงรักษาไว้ ซึ่งปณิธานที่ดีงามและก็สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น สำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ก็มีวัตถุประสงค์ค่ะเพื่อเป็นการให้เกิดความสามัคคี ความมีระเบียบวินัย มีความภูมิใจในสถาบัน และการช่วยเหลือกัน อีกทั้งยังเป็นการเสริมสร้างการพัฒนาของนักศึกษา ตลอดจนเป็นการฝึกจิตใจให้พร้อมกับปัญหาที่จะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนการทำงาน เพื่อให้นักศึกษาทุกคนค่ะมีความรักใคร่มีความสามัคคีเคารพต่อคุณครู และก็ปรองดองสมานฉันท์กันต่อไปด้วยค่ะ นี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะคะใน CTH Report ค่ะ เช่นเคยนะคะ คุณผู้ชมยังคงสามารถติดตามรับชมข่าวได้ค่ะในช่วงต่อไปเวลา 18 นาฬิกานะคะกับ CTH News ข่าวภาคค่ำประจำวัน ช่วงนี้ดิฉันดารัตน์เตียงพึงกรัง และทีมงานจาก CTH นครราชสีมาต้องขอลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ